มาเดินตลาดสดเอ้ยตลาดนัด
มันเดินตลาด ตลาดนัดที่แบบคนเยอะมากเลยดู
แต่นี้เราอ้อมมาทางรถรถรถ
รถรถรถ อยากถ่ายอ่ะ
ไปนี่ดีกว่า
เลิกเรียนแล้วนะทุกคน
เรามาเดินตลาดนัดซึ่งอ้อมทางตลาดแล้ว
เราก็ออกจากโรงเรียนแล้วก็เดินในซอยแคบๆนะทุกคนดู นี่คือซอยกลับบ้านหรือเปล่า ไม่ใช่มันก็คือซอยตลาดสดนะตลาดนัดพาชี มะพร้าวขูด เอ้ย ขูดมะพร้าว <laughs> ความจริงอ่ะ ไม่มีอะไร อันนี้มีกล่อง
เห็นปั๊บก็รู้ตลาด
เออ มีลูกโป่ง อ๋อ เป็นไงมั่งเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยเลย
เลยสักสามรอบก็ยังได้
หาหานี่
คืออยากเอามาไว้เลยที่บ้าน
เนี่ยทุกคนเราก็อยู่ในกลางแจ้งอ่ะ แล้วกลับไปหน้าเราก็จะดำ
ใช่ครีมใบบัวบกเข้าได้นะคะสปอนเซอร์ใช้ดีมาก
สปอนเซอร์ใช้ดีมาก
ป้าจุ๋มสวัสดีค่ะ
เฮ้ยผักหล่นเลยออม สวัสดีทีนึง โอ้ยจะร้อนมากเลยทำไมตลาดอยู่ไกลจัง
เรื่องนี้ขึ้นสะพานลอยมาก็ดีแหละ
เฮ้ยออม ออม เออทำไมเราไม่เดินร่มๆกันเลยไปเดินกลางแดดสู้แดดทำไมออม โหดูตลาดดิครับ อุ้ย ร้อนจังเลย
พรุ่งนี้มาอีกไหมพรุ่งนี้เดินอีกไหม
ได้นะ
เดินไปทางเดิม
เดินมาทางเดิมได้นะ ออมดูดิ ร้อนว่ะ
ร้อนจริง
แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายอะนะ
เนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้าไปในตึกเนี่ย
สวัสดีทุกคน โอเค
เราก็จะเจอตลาดพอดี
ทุกคนเราจะไปตลาด ไป แดดสู้ชีวิต ออมอยู่ไหน ออมหาย
ชีวิตแล้วก็แดดสู้กลับ
ออมหาย ร้อนไหม เออเริ่มดิ
เข้าใจผิดหรอ
นี่ค่ะทุกคน เราอยู่ในหมู่บ้านออมกลางร่มขนาดนี้ เราอยู่ในซ่อมฟันปลอม นี่ไง รับสักฟันปลอม เชมีร้านสักภาชีด้วยสักฟันปลอม เออกำลัง ปาออมไปกันเถอะ
พี่ถือเถอะแต่จะจิ้มนะ อยากไปสักวันเดือนปีเกิดตัวเองบนหน้าอกอะไรเงี้ย
สักฟันปลอม
ไม่สักบนหน้าอก
อะไรทำไมหน้าออมออร่างั้นนะ
แดดเข้าเนาะ
ดูดิโอ้คิดว่าแดดต้องเข้าแล้วหน้าพี่ดำมากเลยออมดู
อ๋อไม่หายดิ
เอ้ยเอามาอยู่ร่ม แอบมีแต่คนกลางร่มมาโชว์ทำไมหน้าออร่าอย่างเงี้ย
แดดส่อง
เอาปิดไม่นิด เดี๋ยวพี่จะเอาร่มตะกอบมาแหละ
ลมไหมคะ
โอ้ โอ้ยชีวิต ถ่ายไม่ทันเมื่อกี้ โอ้ ผมเมื่อกี้เกิดจราจรติดขัด ซ้ายขวาอุ
ถ้าซ้าย้นี่ใช่ปะ
ย ขวาใช่ใช่
มันก็จะไปเจอตรงหน้าซีเจ
ใช่แล้ว
เฮ้ยถ้าหนูบอกเมื่อกี้ตั้งแต่ตรงซอยโลตัสก็มาถึงนี่เลยแล้วเนี่ย
เออ ใช่เราเดินลัด โหตอนนี้เราก็อยู่ในซอย ซอย
ซอยตรงเต็นท์รถในตลาดนัดพาช
เต็นท์รถ อะไรมาคี
ี
เฮ้ย อะไรอ่ะเอาพี่นี่คืออะไรอ่ะ
ตรงนี้เขา
นี่ก็ปล่อยให้ล้างไปแล้วนะฮะ ไม่มีใครกล้าเข้าไปเลย ใบไม้เต็มเลย
รถมารถมารถมา
หม้อหม้อแม่ก็ หม้อ หม้อแม่ก็ฝุ่นเกาะหม้อแม่ <laughs> หม้อแม่ เฮ้ย
พ่อเมื่อ
ตลาดนัดวันพุธ อะไร เอง <laughs> เย็นมากเลย ออกยัง
เดี๋ยวดิตัด
<laughs> หน้าไหม้เลย ไม่ไหม้ คนไหน
นี่แอร์ลงพอดีเลย
ร้อนมาก
หลวมตัวเข้ามานะ
เว้ยร้อนมากเลยทุกคน เราอยู่ในตลาดแล้วมาแล้ว
เดินง่ายกว่า
<laughs> นี่ไง อ๋อ เราเริ่มต้นจากตรงนู้นก็ได้ไป
ตามสปอนเซอร์อย่างด่วนๆ
หลังเลิกเรียนก็มาดูตลาดนัด
พี่อีสวัสดี
ไหนกัน ฮะ <laughs> ขำอะไรอ่ะ
อุ้ยคอนด็อก
อุ้ยบาร์บีคิวย่างด้วย ออม ออม เคมลูกหมี เคมลูกหมี อยู่ร้าน ร้านอะไรออม ชานมไข่มุก ออมทำอะไรอ่ะ
มันจะใส่ข้างบนอะไรวะมันจะใส่อันนั้นได้ปะวะ น้ำแข็งอะ ก็เวลาเดินชอบจับท้องไงไม่รู้ว่า
ถาม
ท้องเหรอ
ออมถามถามเขาดิว่าเหมือนไหม
เหมือนไหม
เอ้า ทุกคนเราขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย